มาทานต้มเส้นเล็ก เก็บของเหลือจากตู้เย็นและเก็บผักในสวนมาใส่จ้า ถั่วงอกเหลือจากตู้เย็นค่ะ อันนี้ใบโหระพาข้างบ้าน และผักบุ้ง ผักกาดขาวจากตู้เย็นค่ะ ถั่วงอกเหลือจากตู้เย็นค่ะ เก็บของในตู้เย็นในสวนมาทำกับข้าวทานค่ะซื้อเส้นเล็ก อาหารสำเร็จรูปเป็นเส้นเล็กเป็นซองมาค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ